เออ เหลืองแล้ว
พนักงานขับรถบ่ว่างหกล้อ
เออ
เจเลขามาขับให้เลย
โอ้
ล่องมัน
ล่องมันบ่
ห้วย ไก่เพิ่นเฮ็ดแต่แหมเว้ย ก็ให้ลูกน้องมีเวลาส่วนตัวแหน่จักหน่อยเห็นว่า
อันนี้ได้ซุ่มเผามาน่ะ
เออ เออ แล้วเผามาแล้วตัวหั่น
ใส่กันตัวละ
เนี่ยข่อยตำไว้แล้วมันค่อยบ่อน มันค่อยนุ่มแข้ว
แม่น แม่นหยังนี่ เกลือบ่ เอาคือมีขวดดีใส่เกลือดีใช่ปะ
จะไปงานศพกันเด้อ ค่อยสิขึ้นมาหา
เอา ทั้งสิไปงานศพบัดนี่
พาเขาเจ้าไป
แม่น ถ้าเขาเจ้าถ่าไป ชะแวบไปจักบึด
ส่งเขาบ่เดี๋ยวมันต้องผงนี่เนาะ
ชะแวบไปแล้วค่อยชะแวบมา
มาจังได๋ได้ คันไปแล้วเพิ่นบ่ให้มาเด้อ
เพิ่นสิมอบป้าย
บ่เป็นหยังดอก
ไปนั่นขยะ
กูปีอยู่อยู่ดอก
ป้ายเงินนะ เงินเช่าภารกิจ
แม่นหั่นล่ะ
เออ พอดีเลยขี่รถคันน้อยเขาเมื่อให้ลูกเรื่องไปฮับเฟ้น
เดี๋ยวบอกพี่ฟางไหมครับน้อง
เฟ้นไงฟาง
เฟ้นไปเรียนพิเศษ
โอ้ ไปเรียนพิเศษบ่ไอ้เฟ้นน่ะ
แม่ไปส่งให้วังหัน
เออ เออ แม่นล่ะบัดใดเนาะ โอ้ ขยันพร้อม
ทั้งเป็นไข้
ก็เป็นไข้อยู่เด้
บ่มันติดโควิดซะบ่ล่ะบัดนี้
ผ่านละล่ะ คันตายสามมื้อ
บ่ ติดรอบนึงแล้วบ่
แม่น แต่ว่าพ่อกับแม่บ่เป็นจักเทื่อ
เออ
เป็นคือว่ามันเป็นคือเอ็มมันโลด
รักษาเอาติ
ประกันสิสอนให้ฟัง
รักษาเอาติ
ได้ประกัน เพราะว่าประกันเราน่ะ อันมันตอนนั้นมาในเบิดแม่นมา